สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องของ Somying อีกแล้วนะคะ วันนี้หญิงจะพาท่านผู้ชมทุกคนนะคะ มาจัดสวนถาดเล็กๆในโหลแก้วกันค่ะ
จ้าพี่น้องดินที่หญิงใส่มื้อนี้เนาะจ้าก็จะเป็นดิน cactus สำเร็จเนาะจ้าแล้วหญิงก็มาผสมเพอร์ไลท์แล้วก็ปุ๋ยเนาะจ้าปุ๋ยเม็ดเนาะจ้าสำหรับ cactus เนาะจ้าพี่น้อง จ้า เราก็มาเริ่มใส่ดินกันเลยเนาะจ้า ดีไซน์ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ เราชอบแบบไหนดีไซน์เองได้นะคะ ก็จัดตามชอบเลยเนาะจ้า เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆกันจ้า นี่จ้าเฮากะจะใส่หินลงไปข้างในเนาะจ้า เฮากะทำความสะอาดก่อนปัดสิ่งสกปรกออกก่อนเนาะจ้า ใส่พู่กันน้อยๆปัดออกเนาะจ้า เดี๋ยวเฮามาโรยหินกันเลยจ้า จ้าก่อนเฮาจะโรยหินเนาะจ้าพี่น้องหญิงก็ลืมบอกเนาะจ้าให้เฮาหดน้ำให้เปียกเลยเนาะจ้าพี่น้องเราจั่ง โรยหินลงไปเนาะจ้า หดน้ำดินเฮาก็หดแค่ให้หน้าดินเปียกเนาะจ้าพี่น้องบ่ต้องให้น้ำมันหลายเกินไปเนาะจ้าเพราะว่า cactus บ่ได้มักน้ำเนาะจ้า หินที่ใส่เนาะจ้ากะใส่หินนั่นแบบใดก็ได้เนาะจ้าตามที่เฮามักเลยเนาะจ้าจะเป็นก้อนน้อยก้อนใหญ่กะ ได้คือกันเนาะจ้า พอเทหินลงไปแล้วเนาะจ้าเฮาก็เคี่ยให้มันทั่วๆเนาะจ้า เดี๋ยวหญิงจะเพิ่มหินสีดำเข้าไปจักหน่อยเนาะจ้า วัสดุที่ใส่เนาะจ้าก็เป็นกระดาษที่แบบมันเหลือใส่นี่ละจ้า ก็มาเฮ็ดเป็นกรวยเนาะจ้า แล้วก็โรยหินสีดำไปในส่วนที่เราต้องการเนาะจ้า จ้าพี่น้องหรือว่าเราจะใส่เป็นซ้อนแบบนี้ก็ได้เนาะจ้าใส่ซ้อนน้อยๆเนาะจ้ามันก็จะง่ายต่อการเกลี่ยหินเนาะจ้า จ้าพี่น้อง กะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าหม้องใดสกปรกเนาะจ้าเราก็ เอาพู่กันปัดออกเนาะจ้า เราก็มาทำความสะอาดข้างนอกข้างในด้วยกระดาษทิชชู่เนาะจ้า ซับๆน้ำมันออก แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมเราก็มี ต้น cactus สวยๆนะคะตั้งไว้นำโต๊ะเนาะจ้าโต๊ะกินข้าวโต๊ะทำงานนะคะหรือว่าจะเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ นี่จ้า ค่ะท่านผู้ชมก็เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้หญิงก็ทำไป2อันนะคะก็ใช้เวลาประมาณอันละชั่วโมงเนาะจ้าพี่น้อง หรือว่า45นาทีเสร็จแล้วค่ะ ว่างๆเราก็ทำสวนไว้เบิ่งเล่นเนาะจ้าพี่น้อง หรือว่าเราจะทำเป็นของฝากเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆก็ได้เนาะจ้า ก็ใช้ได้อยู่นะคะ จ้าสำหรับคลิปนี้เนาะจ้าหญิงกะ ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้า รบกวนท่านผู้ชมทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Somying ด้วยนะคะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย